พระเจ้า หนอนบ่อนไส้ที่ผู้ติดตามเลือกก่อนหน้านี้คงไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมของต้าเว่ยจี้ฮวาหรอกนะ ถ้าเธอไม่ใช่หนอนบ่อนไส้ เธอจะแย่งอัญมณีเม็ดนั้นไปทำไมกันเล่า อัญมณีเม็ดนั้นถูกเธอขโมยไป พวกเอ็มจะทำยังไง ใครจะไปรู้กันล่ะ จิตใจของต้าเว่ย พวกเราคนนอกอย่างเสี่ยวไปจะเดาออกได้ยังไงกัน ถึงปากเขาจะพูดว่าอะไร แต่ข้ากลับรู้สึกว่า นักแสดงตัวประกอบเอ็มน่าจะมีแผนการของตัวเอง เทพธิดาจูส เจ้าว่าที่จริงแล้วผู้หญิงคนนั้นคิดอะไรอยู่กันแน่ <laughs> เธอเต็มใจที่จะช่วยเขาในฐานะนักแสดงสมทบของเอ็ม และเธอคอยเตือนเขาเป็นระยะระยะ นี่ไม่เหมือนนิสัยของนางเลยนะ นี่เรียกว่าช่วงชิงโอกาส โดยการพัวพันเข้าไปในเกมเดียวกันกับเขา เพื่อทดสอบความสามารถของตัวเขาด้วยตัวเอง <laughs> เพื่อเอ็มแล้ว เธอยังใช้ผนึกหินกระทันหันที่เธอเก็บได้ในอวกาศก่อนหน้านี้ด้วย การควบคุมหงส์กับค่ำคืนทำให้ในเกมนี้มีค่ำคืนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในเมื่อเธอช่วยเขาขนาดนี้ก็แสดงว่าเธอยอมรับในตัวของเอ็ม เพราะงั้นในอนาคตอันใกล้ๆ คู่ต่อสู้ของพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แอสติน นายต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ ฮะ ข้ารู้แล้วเนอะ <laughs> ที่นี่มันที่ไหนกัน มีเอ็มและเน่อยู่จริงๆด้วย <laughs> การได้อุปกรณ์ที่ซ่อนอยู่มานั้นราบรื่นมากจริงๆ ไม่คิดว่าจะง่ายดายขนาดนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกผิดกับเขาก็ตามเถอะ แต่เกมก็คือเกม <laughs> อะ สับสนกับอารมณ์อื่นมากเกินไป มีแต่จะทำให้ตัวเองตกลงไปในเหวลึกของความล้มเหลวก็เท่านั้น เอาละ ทำได้ไม่เลวเลยนี่ <laughs> น่าชื่นชมจริงๆ ใครน่ะ <laughs> เอาละ เอาของนั่นมาสิ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราได้รับหลังจากที่ค้นเจอเบาะแสของหีบสมบัติและผ่านความยากลำบากมามาก จะเอามันไป มันง่ายขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> ดังนั้นนี่คือหนอนบ่อนไส้จะก่อกบฏอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้มันสุดยอดแล้ว ตอนแรกคิดว่าพวกเขาจะร่วมมือกัน แต่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดความขุ่นเคืองกันแบบนี้นะ ถ้าพวกเขาสู้กันเอง ใครจะชนะได้ง่ายกว่ากันนะ
นั่นสิ เรื่องนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ยังเป็นเวลากลางวัน คนที่จับตัวเขามีจำกัด ถ้าใช้กลีบดอกจี้ในการติดตามบางที อาจจะเป็นไปได้ที่จะจัดการผู้ไล่ล่าได้ก็ได้นะ
ถ้าเธอเอาของมาให้ฉัน ฉันจะไว้ชีวิตเธอในฐานะคนที่เคยรักเธอ
ถ้าข้าบอกว่าไม่ล่ะ <laughs> เอ๊ะ ยะ ฮึ เอ๊ะ อะ
ถ้าไม่ให้ก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกัน
ตอนนี้ยังมีเวลากลางวันอยู่เลย มีข้อจำกัดชะมัด <laughs> แต่อย่างนั้นก็เถอะ ใครแพ้ใครชนะ มันก็ยังไม่แน่หรอกนะ